สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูการปฏิบัติงานของแผนกรับสินค้านะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แผนกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าทีมงานของผมมีใครบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจดครับผม
สวัสดีครับผมโจครับ
สวัสดีครับ ผมสุดหล่อเป้ยครับ
พี่โนรีครับ เปิดประตูได้ครับ
ได้ค่ะ
นี่กุญแจครับ อ้าวพี่โจเลทมันว่างนี่พี่ลูกค้าเขากลับไปแล้วครับ
อ้าว เดี๋ยวอะไรเฮ้ย นี่ไงเลยมาเดี๋ยว เรียบร้อย
พี่โจเสร็จยังพี่
เรียบร้อยครับ
พาเลทครับ คอมเปิดแล้ว แล้วพี่โอเคโต๊ะ พี่โจพี่ยังมีฝุ่นอยู่เลยนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับพี่ โอเคครับ
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมสถานที่ของแผนกรับสินค้าของเรา
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของพวกเราจนจบนะครับ และขอฝากเพจยงเจริญของพวกเราด้วยนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย